สนับสนุนโดย ปตท สานพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะพร้อมด้วยรายการพลังงานวันนี้พบกับท่านผู้ชมทุกเช้าค่ะหกโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีนะคะเราจะมารู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานค่ะแล้วก็วันนี้นะคะท่านผู้ชมคะรายการของเราค่ะได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะคะจากศาสตราจารย์ดรไพรพลคุ้มทรัพย์ค่ะท่านเป็นนักวิชาการอิสระด้านพลังงานนะคะแล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพลังงานด้วยค่ะช่วงหน้ามาสนทนากับท่านค่ะ
กฟผ.เปิดตัววินมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าและเรือไฟฟ้าโดยสารประหยัดพลังงานส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในระบบขนส่งสาธารณะมุ่งลดมลพิษในอากาศและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เชื่อมต่อการเดินทางล้อรางเรือสนองนโยบาย One Transport ของภาครัฐค่ะนายกุลิศสมบัติสิริปลัดกระทรวงพลังงานประธานกรรมการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นประธานพิธีเปิดงาน E-Trans E หรือ Electric Transportation of อี แก ที นวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของกฟผ.ทำพิธีปล่อยขบวนรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าและเปิดตัวเรือโดยสารไฟฟ้าต้นแบบโดยมีนายวิบูลย์เลิกศิรไทยผู้ว่าการกฟผ.คณะผู้บริหารกฟผ.และผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมในพิธีณศูนย์การเรียนรู้กฟผ.สำนักงานกลางจังหวัดนนทบุรีค่ะนายวิบูลย์ ฤกษ์ศิรไทยผู้ว่าการกฟผ.กล่าวว่ากฟผ.ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนายานยนต์ไฟฟ้าในระบบขนส่งสาธารณะเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตช่วยลดปัญหาการปล่อยมลพิษทางอากาศและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากภาคการขนส่งโดยมีเป้าหมายนำร่องวินมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพื้นที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีจำนวน ห้าสิบเอ็ด คันวิ่งระยะทางประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งความเร็วมากกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงติดตั้งระบบ จี พี เอส สามารถสับเปลี่ยนแบตเตอรี่สำรองได้ที่ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.สำนักงานกลางจังหวัดนนทบุรีจะเริ่มให้บริการได้ภายในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ในส่วนของวินวินมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เป็นโครงการวิจัยของเราอันหนึ่งนะครับ ก็เราคิดว่าจะเริ่มต้น นะฮะประมาณ ห้าสิบคัน ห้าสิบคันแรกนะครับ เพื่อจะทดลองใช้นะฮะทดสอบทั้งระบบหลายๆอย่าง แล้วก็เก็บข้อมูลการใช้ไฟการชาร์จด้วยนั้นในส่วนของการชาร์จเนี่ยมันก็จะมีทั้ง ชาร์จที่บ้านหรืออีกระบบหนึ่งที่เราคิดไว้ก็คือเป็นแบบตู้ swap ก็เอา ขับมาที่ตู้ swap ซึ่งเรากำหนดว่าน่าจะมีอยู่ประมาณสามจุดนะครับรอบๆบริเวณนี้นะฮะมาถึงก็เปลี่ยนเอาแบตเตอรี่ที่อยู่ในรถนะใส่เข้าในตู้แล้วก็เอาแบตเตอรี่ตัวใหม่ที่อยู่ในตู้ที่ชาร์จเต็มแล้วเนี่ยใส่เข้าไปในรถยนต์แล้วก็วิ่งได้เลย
นอกจากนี้กฟผ.ยังได้พัฒนาเรือโดยสารไฟฟ้าจำนวนสองลำขับเคลื่อนด้วยระบบพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สองร้อยสิบสี่ กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงแล่นด้วยความเร็วไม่น้อยกว่า สิบ นอตระยะทางประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งค่ะนับเป็นอีกหนึ่งความมุ่งมั่นของกฟผ.ที่ตั้งใจผลักดันให้ไทยไปสู่การเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของอาเซียนเพื่อให้คนไทยเข้าถึงยานยนต์ไฟฟ้ากว้างขวางมากขึ้นด้วยค่ะ มาต่อกันด้วยข่าวที่ออกมายืนยันเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนกันค่ะ กระทรวงพลังงานแจงไม่ได้ยกเลิกส่งเสริมพลังงานชุมชนและโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนค่ะกระทรวงพลังงานชี้แจงกรณีที่มีกระแสข่าวการยกเลิกนโยบายเกี่ยวกับพลังงานชุมชนว่าไม่เป็นความจริงเพราะปัจจุบันนโยบายกระทรวงพลังงานยังคงให้ความสำคัญกับการส่งเสริมและสนับสนุนพลังงานชุมชนอย่างต่อเนื่องและเดินหน้าโรงไฟฟ้าชุมชนในรูปแบบที่เกิดประโยชน์กับเกษตรกรและประชาชนสูงสุดนายสมภพพัฒนาอริยางกูลโฆษกกระทรวงพลังงานเปิดเผยถึงกรณีที่มีกระแสข่าวเกี่ยวกับประเด็นที่ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคนใหม่จะมายกเลิกพลังงานชุมชนและอาจหมายรวมถึงโรงไฟฟ้าชุมชนทั้งที่เป็นการกระจายโอกาสสู่ท้องถิ่นเกษตรกรสามารถมีส่วนร่วมในการผลิตไบโอแก๊สนั้นกระทรวงพลังงานไม่ได้มีนโยบายยกเลิกโครงการพลังงานชุมชนและโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนแต่อย่างใดยังมีแผนงานโครงการสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงการสนับสนุนด้านการส่งเสริมชุมชนที่ชัดเจนเช่นแผนงานโรงไฟฟ้าชุมชนนำร่องสถานีพลังงานชุมชนโครงการเสริมสมรรถนะโครงการเตาชีวมวลโครงการโซล่าสูบน้ำโครงการโซล่าอบแห้งและกรอบทิศทางของกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานจะเน้นโครงการพลังงานชุมชนเพื่อให้เกิดการจ้างงานและสร้างอาชีพด้านการอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทนในชุมชน กระทรวงพลังงานเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากจัดงานตลาดนัดพลังงานร่วมใจหนุนนำร่องสี่ผลิตภัณฑ์แปรรูปของชุมชนเริ่มด้วยกล้วยตากข้าวแตนข้าวหางกะปิที่กระจายทั่วประเทศกว่า สองร้อย ชุมชนติดตราสัญลักษณ์ผลิตภัณฑ์ชุมชนลดใช้พลังงาน นายกุลิศสมบัติสิริปลัดกระทรวงพลังงานกล่าวหลังจากการเป็นประธานเปิดงานตลาดนัดพลังงานร่วมใจว่ากิจกรรมนี้อยู่ภายใต้โครงการสร้างมาตรฐานการตรวจวัดและรับรองคุณภาพการแปรรูปผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อลดการใช้พลังงานถือเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจระดับชุมชนท้องถิ่นช่วยสร้างความเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้สามารถสร้างศักยภาพการแข่งขันช่วยยกระดับมาตรฐานการครองชีพและความเป็นอยู่ของประชาชนในชุมชนต่างๆให้ดีขึ้นตามเป้าหมายการพัฒนายุทธศาสตร์ชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ในด้านเศรษฐกิจฐานรากนายกุลิศกล่าวอีกว่างานตลาดนัดพลังงานร่วมใจนี้จัดขึ้นภายใต้โครงการสร้างมาตรฐานการตรวจวัดและรับรองคุณภาพการแปรรูปผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อลดการใช้พลังงานโดยสำนักส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนกระทรวงพลังงานได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานเป้าหมายเพื่อสร้างมาตรฐานการตรวจวัดการใช้พลังงานในกระบวนการผลิตและการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรภายในชุมชนต่างๆพร้อมจัดทำเกณฑ์การมอบตราสัญลักษณ์ผลิตภัณฑ์ชุมชนลดใช้พลังงานมอบให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านหรือกลุ่มชุมชนอื่นๆที่สามารถลดการใช้พลังงานในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ลงได้เป็นการช่วยลดต้นทุนด้านการผลิตและเพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชนโดยการนำเทคโนโลยีพลังงานมาประยุกต์ใช้ในกระบวนการผลิตและแปรรูปสำหรับการจัดทำเป็นเกณฑ์การรับรองผลิตภัณฑ์ชุมชนได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่มีหน้าที่ให้การรับรองและออกเครื่องหมายรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมมาร่วมเป็นคณะกรรมการกำหนดมาตรฐานตราสัญลักษณ์ผลิตภัณฑ์ชุมชนลดใช้พลังงานโดยมีผู้ผ่านการรับรองผลิตภัณฑ์และได้ตราสัญลักษณ์จำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแห่งจากสองร้อยหกแห่งการจัดงานตลาดนัดพลังงานร่วมใจในครั้งนี้มีกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ชุมชนจากทุกภาคทั่วประเทศมาร่วมออกบูธรวมทั้งสิ้น ยี่สิบ แห่ง ในจำนวนนี้มีกลุ่มที่ผ่านเกณฑ์การรับรองและได้รับตราสัญลักษณ์จำนวน แปด แห่ง อีก สิบสอง แห่งเป็นกลุ่มเป้าหมายของโครงการที่จะดำเนินการขยายผลในปีต่อๆไป ชาวชัยภูมิและขอนแก่นพร้อมใจร่วมเวทีรับฟังความคิดเห็นครั้งที่หนึ่งพัฒนาแหล่งกักเก็บพลังงานเสริมความมั่นคงไฟฟ้าของประเทศ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกฟผ.ร่วมกับบริษัทปัญญาคอนซัลแทนต์จำกัดขอขอบคุณชาวชัยภูมิและขอนแก่นที่พร้อมใจเข้าร่วมประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่หนึ่งโครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำจุฬาภรณ์แบบสูบกลับและระบบโครงข่ายไฟฟ้าเพื่อเป็นแหล่งกักเก็บพลังงานเสริมความมั่นคงระบบไฟฟ้าของประเทศโดยจะนำความคิดเห็นที่ได้ไปกำหนดขอบเขตการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเพิ่มเติมให้ครบถ้วนครอบคลุมทุกมิติประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะเพิ่มเติมต่อการพัฒนาโครงการได้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยส่งข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะได้ที่นางสาวชมพูภาคภูมินักวิชาการประชาสัมพันธ์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้ สี่ สาม เก้า หก สาม ศูนย์ ต่อ หนึ่งหกสองสี่ โทรสาร ศูนย์ สอง เก้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง สี่ หรืออีเมล ชมพู underscore p at pandc dot co dot th สถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ผนึกกำลังการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและพันธมิตรผลักดันการจัดการซากผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในไทยตอบโจทย์เศรษฐกิจหมุนเวียนในการเปิดตัวโครงการศึกษาวิจัยจำลองกระบวนการการจัดการซากผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อผลักดันให้เกิดระบบการจัดการซากผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือขยะอิเล็กทรอนิกส์ภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนมุ่งให้เกิดการนำกลับมาใช้ใหม่อย่างเป็นรูปธรรมยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามร่างพระราชบัญญัติของกรมควบคุมมลพิษ นายณรัตน์ รุจิรัตน์ผู้อำนวยการสถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เปิดเผยว่าโครงการศึกษาวิจัยจำลองกระบวนการจัดการซากผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ห้าประเภทประกอบด้วยคอมพิวเตอร์เครื่องโทรศัพท์และโทรศัพท์ไร้สายเครื่องปรับอากาศเครื่องรับโทรทัศน์และตู้เย็นโดยมุ่งหมายที่จะส่งเสริมให้เกิดระบบการจัดการซากผลิตภัณฑ์อย่างเป็นระบบและยั่งยืนและสอดคล้องกับร่างพระราชบัญญัติการจัดการซากผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของประเทศไทยและจะดำเนินการนำร่องในพื้นที่ตัวอย่างสองพื้นที่ได้แก่จังหวัดนนทบุรีและจังหวัดบุรีรัมย์ทางด้านนายยงยุทธศรีชัยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารด้านการใช้ไฟฟ้าและกิจการเพื่อสังคมกฟผ.กล่าวถึงการมีส่วนร่วมของกฟผ.ในฐานะผู้สนับสนุนหลักว่ากฟผ.ยังมีอีกหนึ่งบทบาทในการส่งเสริมให้ประชาชนใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพผ่านมาตรการติดฉลากแสดงระดับประสิทธิภาพกับผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือโครงการฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ห้า มาต่อกันด้วยข่าวสามบริษัทในกลุ่มกฟผ.ได้แก่บริษัทกฟผ.อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือ เอ็กโก กรุ๊ป และบริษัทราชกรุ๊ปจำกัดมหาชนได้จับมือพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังความร้อนกวางจิหนึ่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามโดยได้ร่วมลงนามสัญญา Joint Development Agreement หรือ เจ ดี เอ เพื่อร่วมการพัฒนาโครงการเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ นายสันติชัยโอสถาภวะภูสิทธิ์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสรักษาการกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทกฟผ.อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดกล่าวว่าโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนกวางจิหนึ่งเป็นโครงการที่ได้รับการผลักดันเชิงนโยบายและได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่มาโดยตลอดจากทั้งรัฐบาลเวียดนามและรัฐบาลไทยรวมถึงกฟผ.เพื่อผลักดันให้เกิดการพัฒนาโครงการอย่างเป็นรูปธรรมที่สำคัญอย่างยิ่งการร่วมมือกันของบริษัทในกลุ่มกฟผ.
ในครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญเพื่อให้มั่นใจได้ว่าการพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังความร้อนกวางจิหนึ่งจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีโดยมีสัดส่วนการถือหุ้นดังนี้ กฟผ. International สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ็กโก กรุ๊ป สามสิบเปอร์เซ็นต์ และราชกรุ๊ป สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีกำลังการผลิตติดตั้ง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เมกะวัตต์ จำนวน สอง หน่วยหน่วยละ หกร้อยหกสิบ เมกะวัตต์ เป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินประเภท ซับบิทูมินัส ที่ใช้เทคโนโลยีแบบ Ultra Super Critical ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัย และมีประสิทธิภาพสูงสุดในปัจจุบัน เพื่อจำหน่ายไฟฟ้าให้แก่การไฟฟ้าเวียดนาม ภายใต้สัญญาการซื้อขายไฟฟ้าระยะยาว ปัจจุบันโครงการอยู่ระหว่างการพัฒนา Greenfield และการเจรจาสัญญาหลักของโครงการ โดยมีกำหนดการเริ่มเดินเครื่องเชิงพาณิชย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเทพรัตน์เทพิทักษ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่เอ็กโกกรุ๊ปกล่าวว่า โครงการกวางจิหนึ่งนับเป็นโครงการโรงไฟฟ้ารุ่นแรกๆของประเทศเวียดนาม ที่นำเทคโนโลยี Ultra Super Critical ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงสุด และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาใช้สอดคล้องกับนโยบายของ เอ็กโก กรุ๊ป ที่มุ่งมั่นดำเนินธุรกิจพลังงานอย่างยั่งยืน ด้วยความใส่ใจที่จะธำรงไว้ ซึ่งสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาสังคม ตลอดจนการดูแลคุณภาพชีวิตของชุมชนโดยรอบของโรงไฟฟ้า เอ็กโก กรุ๊ป จะนำความเชี่ยวชาญและประสบการณ์จากการบริหารและก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังความร้อนในต่างประเทศเช่น ฟิลิปปินส์มาสนับสนุนการพัฒนาโครงการกวางจิหนึ่งร่วมกับกฟผ. International และราชกรุ๊ปเพื่อให้บรรลุเป้าหมายความร่วมมือกันต่อไป ทางด้านนายกิจจาศรีพทางกุระ กรรมการผู้จัดการใหญ่บมจ.ราชกรุ๊ปกล่าวว่าการเข้ามาของราชกรุ๊ปนั้นจะช่วยเสริมให้การทำงานพัฒนาโครงการกวางจิหนึ่งในมิติต่างๆสำเร็จตามเป้าหมายตอบสนองความคาดหวังของรัฐบาลเวียดนามได้อย่างดีที่สุด ราชกรุ๊ปพร้อมทุ่มเทสรรพกำลังและความสามารถอย่างเต็มศักยภาพเพื่อทำงานกับกฟผ. International และ เอ็กโก กรุ๊ป พร้อมด้วยผู้มีส่วนได้เสียทุกภาคส่วนทั้งไทยและเวียดนามเพื่อให้พัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนกวางจิหนึ่งในเวียดนาม เดินหน้าสำเร็จตามเป้าหมายซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันของกลุ่มกฟผ.และเป็นจุดเริ่มที่นำไปสู่การพัฒนาความเป็นหุ้นส่วนและพันธมิตรธุรกิจที่มั่นคงและยั่งยืนระหว่างกันในที่สุด จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นายสราวุธแก้วตาทิพย์ อธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกล่าวว่า กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ ในฐานะหน่วยงานภาครัฐที่กำกับดูแลการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมภายในประเทศ ได้ขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการด้านปิโตรเลียมในการดำเนินงานด้านต่างๆ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ ทั้งนี้บริษัทผู้ประกอบการด้านปิโตรเลียมในประเทศไทย ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ ได้ให้ความร่วมมือ โดยการสนับสนุนและส่งเสริมการจ้างคนไทยอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการสร้างอาชีพและสร้างรายได้แก่ประชาชน รวมถึงสนับสนุนเศรษฐกิจของประเทศในภาพรวม นอกจากนี้ยังได้ขอความร่วมมือจากผู้รับสัมปทาน ผู้รับสัญญาแบ่งปันผลผลิต และผู้รับจ้าง ซึ่งได้ทำสัญญาจ้างเหมาโดยตรงกับผู้รับสัมปทาน หรือผู้รับสัญญาแบ่งปันผลผลิต ให้การสนับสนุนใช้บริการด้านยานพาหนะ การก่อสร้าง วัสดุอุปกรณ์ เครื่องจักร เครื่องมือ และอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรม การสำรวจ การผลิตปิโตรเลียม จากผู้รับจ้าง หรือวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ในประเทศเป็นอันดับแรก เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศด้วย มาต่อกันด้วยข่าวจากปตท.สผ.กันค่ะ ปตท.สผ.ตั้งบริษัทร่วมทุน SeaQuest โดยนำ เอ อาร์ วี ร่วมทุนกับ Mermaid Maritime ถือหุ้น ห้าสิบต่อห้าสิบ ทุนจดทะเบียน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท ยกระดับพัฒนาเทคโนโลยีหุ่นยนต์ เอ ไอ เพื่อให้บริการงานวิศวกรรมใต้ทะเลเชิงพาณิชย์ บริษัท เอ ไอ and Robotic Ventures จำกัดหรือ เอ อาร์ วี ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม จำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.ร่วมทุนกับบริษัท Mermaid Subsea Services ประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัท Mermaid Maritime จำกัดมหาชน หรือ Mermaid จัดตั้งบริษัท SeaQuest จำกัดขึ้น โดยมีทุนจดทะเบียน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท ถือหุ้นในสัดส่วนที่เท่ากัน ห้าสิบต่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีหุ่นยนต์ และปัญญาประดิษฐ์ สำหรับให้บริการงานวิศวกรรมใต้ทะเลในเชิงพาณิชย์แก่บริษัทน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ พร้อมด้วยบริษัทด้านพลังงานทดแทนที่มีการดำเนินงานในทะเล ทั้งภูมิภาคเอเชีย และภูมิภาคอื่นทั่วโลก โดยมีเป้าหมายที่จะเป็นผู้นำในงานบริการวิศวกรรมใต้ทะเล ที่ใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์ในระดับสากล และจะให้บริการในเชิงพาณิชย์ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
สวัสดีครับ
เอ้ย bro ขอแอร์แบบเย็นเฉียบ เปิดทีเดียวอะโลกทั้งใบนั้นเย็นเจี๊ยบ ถ้าให้เนี้ยแบบผมขอแบบประหยัดไฟอะถ้าเกิด bro ไม่มีผมคงต้อง
มีครับ ต้องรุ่นนี้แบบไม่กินไฟ ขอแค่ bro นั้นต้องใส่ใจ ปลูก
ปลูกแล้วเย็นทั้งคุณเย็นทั้งบ้าน ถ้าอยากเย็นกันทั้งเมือง แค่ปลูกแล้วแชร์พร้อมแฮชแท็ก มาร่วมปลูกเพื่อเปลี่ยนไปพร้อมกัน ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
ห้าจี เทคโนโลยีที่ช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูงกว่าที่เคย ตอบสนองได้แบบแทบไร้ความหน่วง สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ พร้อมกันได้เป็นล้านชิ้นอีกด้วย และครั้งนี้สิ่งที่เคยวาดฝันกันเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นยานยนต์ไร้คนขับ หุ่นยนต์ เอ ไอ Smart Farm Smart Factory จนถึงเมืองอัจฉริยะก็จะเป็นจริงได้ด้วย ห้าจี ดีขนาดนี้ กสทช ถึงต้องจัดสรรหลากหลายคลื่นความถี่ให้มีเพียงพอรองรับการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้น ทั้งในปัจจุบันและอนาคต แล้วก็ไม่ต้องห่วง เพราะคลื่นความถี่จำนวนมากที่จัดสรรไปแล้วนั่นเอง นอกจากจะทำให้เปิดบริการ ห้าจี ได้อย่างรวดเร็วแล้ว สี่จี ที่มีใช้อยู่ทุกวันนี้ก็จะยังมีให้บริการอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ได้หายไปไหน แถมจะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
ฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบ สิบสี่ สโมสรพร้อมยกทัพฟาดแข้ง สู้ด้วยความแข็งแกร่ง วัดกันที่แท็กติก ทีมใดจะได้เป็นหนึ่ง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปิดเลขหนึ่งด้วยความมัน ห้องเย็นท่าข้ามปะทะการท่าเรือ เอ เอส เอ็ม ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
แอดไมเวทางสายสุขปีสองวันนี้พลาดไม่ได้ ในฟรอยจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่อำเภอบ้านฉาง เริ่มต้นดื่มกาแฟบนเนินเขาภูดอนห้วยมหาดที่ภูฟ้าคอฟฟี่ จากนั้นจะพาไปชมสวนมะระจีน อีกหนึ่งของดีบ้านประชุมมิตร ที่สวนมะระเจ๊พันนี ปิดท้ายซื้อของฝากจากชุมชนผ้าฝ้ายทอมือจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเอื้ออาทรพลา เริ่มตั้งแต่แปดโมงเช้าเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
สนับสนุนโดย ปตท สานพลังใจ We Fight Together.
ท่านผู้ชมคะรายการพลังงานวันนี้นะเราโชคดีนะได้รับเกียรติอย่างยิ่งค่ะจากศาสตราจารย์ดรไพรพลคุ้มทรัพย์นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณอนุมาครับ
อาจารย์เล่าบอกว่าเรื่องของยานยนต์
อืม
ก็น่าที่จะมีการต่อยอดแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของยานยนต์อาจารย์คะประเทศไทยเราเป็นประเทศกสิกรรม
ครับ อืม
เกษตรกรเราทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ
อืม
อาจารย์คิดว่าเราจะได้ประโยชน์ยังไงในแง่ของภาคการเกษตรคะอาจารย์
ภาคการเกษตรเครื่องสูบน้ำจะเห็นได้ชัดว่าเครื่องสูบน้ำหลายๆส่วนเนี่ยยังใช้น้ำมันอยู่โดยเฉพาะยิ่งน้ำมันดีเซลนะ
ทั่วประเทศ ใช่ค่ะ
เบนซินก็มีเหมือนกันนะไอ้เครื่องสูบต่างๆพวกนี้เนี่ยหลายๆส่วนเนี่ยสามารถที่เปลี่ยนมาเป็นไฟฟ้าได้ดีไม่ดีก็เป็นทั้งเครื่องไฟฟ้าด้วยแล้วก็ติดโซลาร์เซลล์ไว้ใกล้ๆผลิตไฟฟ้าด้วยเอาไฟฟ้าที่ได้จากโซลาร์เซลล์เอามา
ค่ะ ดึงมาใช้เลย
ใช้กับไอ้เครื่องสูบที่เป็นไฟฟ้าด้วยเนี่ย
แล้วประสิทธิภาพของมันสู้น้ำมันได้เหรอคะอาจารย์
ประสิทธิภาพจะดีกว่าในเชิงของพลังงานเนี่ย
อืม
จะดีกว่านะเขาบอกว่าในทางวิศววิศวกรรมเนี่ยไอ้มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยในการผลิตเนี่ยในการเคลื่อนไหวในการหมุนทั้งในการสูบก็ดีในการทำให้รถยนต์เคลื่อนไหวก็ตามเนี่ยมัน
ค่ะ
กินพลังงาน ได้น้อยกว่าหรือมีประสิทธิภาพมากกว่า เครื่องที่ใช้ น้ำมัน เพราะเครื่องที่ใช้น้ำมันเนี่ยมันต้องมีเขาเรียกว่าเป็นชิ้นส่วนที่มีการเคลื่อนไหวเยอะ และในการเคลื่อนไหวเหล่านั้นเนี่ยประสิทธิภาพมันก็จะลดลง
อืม เผาผลาญ
และมันมีการเผาผลาญที่ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย อ่ามันก็ก่อให้เกิดมลภาวะด้วยนะถ้าถ้าใช้น้ำมัน
อ๋อ
และเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วประสิทธิภาพเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะในเรื่องของเงินเงินเงินทองทองหรือเรื่องของความสะอาดแต่เพียงอย่างเดียว ตัวพลังงานเองเนี่ย การใช้ประสิทธิภาพเนี่ยมันก็จะดีมากขึ้น ถ้าหากว่า
อืม
เป็นเครื่องแทนที่จะใช้น้ำมันหันมาใช้ไฟฟ้า และเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องการสูบน้ำเป็นหนึ่งแล้ว
ค่ะ
โรงไฟฟ้าไอโรงงานต่างๆ พวกนี้มันก็มีเครื่องจักรเครื่องยนต์ต่างๆ ที่ใช้น้ำมันอยู่เยอะ
อ่าฮะ
ถ้าเราสามารถจะปรับเปลี่ยนมาใช้ไฟฟ้าได้
ค่ะ
มันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น การใช้ไฟฟ้าเนี่ยบางทีมันอาจจะดูค่อนข้างแพง
อ่า
แล้วก็ไอ้เครื่องเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยมันอาจจะแพงกว่าเครื่องที่ใช้น้ำมันอยู่ในระดับหนึ่ง มันก็คล้ายๆกับรถยนต์น่ะ
อ่ะอันนี้คือถ้า
เมื่อกี้เราพูดถึงรถยนต์น่ะ
ค่ะ
รถยนต์ไฟฟ้าปัจจุบันเนี่ยมันยังแพงกว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมันอยู่
เพราะว่าคนยังใช้น้อยอยู่แต่ถ้าเกิดคนใช้
ก็คนใช้น้อยอยู่ แล้วก็ไอ้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอาจจะยังไม่ ก้าวล่วงไปมากพอที่จะทำให้ตัวแบตเตอรี่ราคาลดลงมอเตอร์ลดราคาลดลงอะไรต่างๆ
คุณผู้ฟังคะในเรื่องของพลังงานนะมีประเด็นที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของน้ำมันนะตราบใดที่เรายังต้องใช้น้ำมันเราก็สนใจนะว่าราคาน้ำมันจะเป็นยังไงเพราะมันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยภาพใหญ่ของทั้งโลกด้วยนะฮะฉะนั้นสัปดาห์หน้านะฮะเดี๋ยวฟังมุมมองของอาจารย์นะเพราะหลายคนบอกโควิดก็ลำบากแล้วนะฮะมันจะมีผลต่อเนื่องอะไรยังไงบ้างนะติดตามกันได้ค่ะแต่วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์พรายพลอย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับ
ท่านผู้ชมคะช่วงนี้พบกับช่วงของกินเที่ยวทั่วไทยค่ะ
สนับสนุนโดย ปตท สานพลังใจ We Fight Together.
วาย อ่ะบอก ขอ
พ่อเขาจะขอ
อยาก พอพอ ขอ ให้สุขภาพดี ขอ
สุขภาพที่ดีมาจากอากาศที่ดีนะครับแล้วถ้าอยากสุขภาพดีกันทั้งเมืองแค่ปลูกแล้วแชร์พร้อมแฮชแท็กมาร่วมปลูกเพื่อเปลี่ยนไปพร้อมกันปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
ห้าจี เทคโนโลยีที่ทำให้เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เร็วกว่าที่เคย แล้ววันนี้ประเทศไทยก็เริ่มต้นเปิดให้มีบริการ ห้าจี ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งประโยชน์ของ ห้าจี ก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่กับการใช้งานสมาร์ทโฟนเท่านั้น แต่จะมีส่วนสำคัญยิ่งกว่าในการเข้ามาสนับสนุนให้กับทุกภาคส่วน ในการช่วยเสริมศักยภาพการแข่งขันของประเทศ ช่วยเพิ่มการลงทุน กระตุ้นเศรษฐกิจ ให้มีการสร้างงาน สร้างรายได้ และดึงดูดเม็ดเงินมหาศาลกลับมาสู่ประเทศได้ในระยะยาว ยิ่งในช่วง New Normal ที่หลายคนต้องเว้นระยะห่าง และหันมาติดต่อสื่อสารผ่านทางออนไลน์ ก็ยิ่งเป็นการเร่งให้เราทุกคนจะได้มีโอกาสทำความคุ้นเคยกับเทคโนโลยีในยุคใหม่กันมากขึ้นอีกด้วย วันนี้ ห้าจี จึงไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวเราอีกแล้ว และนี่ก็คืออีกหนึ่งประโยชน์ของ ห้าจี ที่อยากให้ทุกคนได้รู้ และเตรียมตัวให้พร้อม เพื่อร่วมเดินหน้าไปด้วยกันค่ะ
รอบจานรอบโลกสัปดาห์นี้พบกับทานอาหารมื้อค่ำสุดหลากหลายที่ภูฏาน ไม่กินไม่ได้แล้ว
รับรองได้ว่าเราได้ความแปลก
ชิมสุดยอดเบเกอรี่ดีกรีแชมป์ที่เมืองแพร่
ที่เรานั่งอยู่นี้คือเจ้าของรางวัลชนะเลิศการชงกาแฟแพร่
ล้วงสุดเด็ดการทำขนมม้าคลุกฝุ่นที่เชียงใหม่
ทานตอนร้อนๆจะอร่อยอ่ะ
ออกเดินทางค้นหาความอร่อยได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
พกมาทั้งศักดิ์ศรีและความรู้ งัดมาสู้กันสุดฤทธิ์การแข่งขันของภูเก็ตวิทยาลัย ต้องมาดวลกับสตรีระนอง
จงต่อสำนวนไทยต่อไปนี้ให้ถูกต้องค่ะ รู้มากยากนานค่ะ
รู้มากเกินไปก็จะทำให้เกิดความลำบาก
เบ่งกล้ามไปเลยนะครับ Do it now.
ยังไงก็ข้อนี้ก็ชิวๆนะครับ
พินัยกรรมถ้าทำเมื่ออายุมากกว่า สิบห้า ปีครับไม่ไม่จำเป็นต้องมีพยานรับรองครับ
ใครจะจองแชมป์ลุ้นกันในมปลายสายเก่ง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้
สนับสนุนโดย ปตท สานพลังใจ We Fight Together
พากินเที่ยวทั่วไทยวันนี้เราจะพากันมาจิบชายามบ่ายกับ Afternoon High Tea กันนะคะ เราอยู่กันที่ชั้นล็อบบี้โรงแรม Intercontinental Bangkok ค่ะ โรงแรม Intercontinental กรุงเทพ ตั้งอยู่ใจกลางศูนย์การค้าย่านราชประสงค์ สถานที่ก็เหมาะที่จะรองรับการเดินทางแล้วก็การพักผ่อน วันนี้จอยเดินทางด้วย บี ที เอส มาลงที่สถานีชิดลม แล้วก็ใช้เวลาเดินแค่นิดเดียวก็ถึงโรงแรมแล้วค่ะ เราเดินกันเข้าไปที่ Balcony Lounge กันค่ะ ที่นี่เป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะคะ มีบริการเครื่องดื่มและอาหารว่างตลอดทั้งวัน ส่วนช่วงบ่ายจะมี Afternoon High Tea ไว้บริการค่ะ มาจิบชากันเลยนะคะ Afternoon High Tea มีบริการทุกวัน เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ หนึ่งเซตสำหรับ หนึ่ง ท่าน ที่ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทบวกๆนะคะ แต่ถ้าสองท่านก็ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทบวกๆ มีขนมสวยงามมากมายเลยนะคะ ส่วนชาก็จะเป็นของ ที ดับเบิลยู จี ชาคุณภาพดีมีให้เลือกหลากหลายค่ะ อาทิ Earl Grey English Breakfast Tea Green Tea Black Tea คุณผู้ชมชอบชาแบบไหนก็เลือกหนึ่งชุด ในนางจิบชาหอมๆนี่มีความสุขที่สุดเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถมาเลือกลิ้มลองชาชั้นยอด หลากหลายรสชาติ หลายกลิ่น หลายสีก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ และถ้าใครชอบ afternoon tea set จิบชายามบ่าย ผ่อนคลายอารมณ์ หรือว่านัดคุยธุรกิจย่านนี้ ก็แวะมาที่นี่นะคะ เรื่องของคุณภาพเรื่องของราคานี้มาตรฐานโรงแรม ห้า ดาว ณ แยกราชประสงค์แห่งนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ เริ่มต้นที่ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแต่คุณจะนั่งที่นี่ถึงกี่โมงก็ได้ค่ะ อาหารช่วงนี้นี่สั่งจากอาลาคาร์ทได้เลยค่ะ เริ่มสนใจแล้วใช่ไหมคะ ถ้าสนใจก็เข้ามาจิบชาคุณภาพดีเลิศหรูกันได้ที่นี่ค่ะ สำรองที่นั่งที่ ศูนย์ สอง หก ห้า หก ศูนย์ สี่ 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 อาทิตย์หน้าพาไปกินเที่ยวทั่วไทยที่ไหน ติดตามชมกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ